เงิน 50 บาทจะทำเมนูอะไรได้บ้างใน BigC ไป เต้าหู้ 10 บาท เห็ดเข็มทอง 10 บาท ข้าวโพดอ่อน 19 บาท แครอท 4.75 บาท ทั้งหมด 46 บาท และเมนูที่เราจะทำวันนี้ก็คือผัดเต้าหู้ ไปทำกัน ใส่กระเทียมลงไปผัด ตามด้วยแครอทและข้าวโพด เห็ดเข็มทองใส่ลงไปผัด และสุดท้ายใส่เต้าหู้อ่อนลงไปผัด